เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศี กิ่งฟ้าก็จะแยกแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ หัวข้อวันนี้จะชื่อว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่ากด time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะอย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าดูเป็นแนวทาง เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด 10 ปีที่ทำคลิปคือลักษณะการพูดสไตล์การพูดคือเป็นอย่างนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนได้นะคะ แต่ YouTube สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มันจะมีมุมขวาบนของคุณนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ หรือมันคล้ายๆ setting อะค่ะ กดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับให้เร็วขึ้นช้าลงได้เลยตามใจชอบได้เลย แต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ หรือความเร็วปกติไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นให้ฟังเพลินๆต่อไปยาวๆได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกบางเรื่องอาจจะขึ้นมาบางเรื่องอาจจะไม่ขึ้นมาก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ Childlike expression delight openness อันนี้เป็นไพ่อักษรรูนนะคะ Inguz Gebo หรือว่า Jebo นะคะ Algiz The Fool The Emperor Queen of Swords Two of Pentacles Knight of Swords Ten of Pentacles King of Pentacles พระศุกร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวกิ่งฟ้าขอเปิดไพ่ใบพิเศษ1ใบนะคะ เป็นการเช็คความรู้สึกหรือคำแนะนำนะคะ อ่ะ ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Change is the key ingredients of opportunity and success นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะคุณเองอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่บางคนอาจจะบอกว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงจังเลย มีความกังวลวิตกจริต แต่จริงๆกิ่งฟ้าบอกเสมออย่าไปกลัวค่ะ ทุกวันของมนุษย์เราจริงๆ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมากน้อย หรือมันอาจจะเหมือนเดิมก็ตามแต่การเปลี่ยนแปลงกิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะอย่าไปกลัวนะคะ ฉะนั้นอย่าไปดึงพลังงานอะไรที่มันเป็นด้านไม่ดีเข้ามา ให้คิดไปในแง่ดีว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเจอบททดสอบบ้าง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงมันไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งพลังงานไพ่อาจจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเจอเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณกังวล แต่พลังงานเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมนะคะ กิ่งฟ้าเพิ่มให้เลยว่าเก่งและปังและดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ฉะนั้นทุกอย่าง มันมีบททดสอบในตัวของมัน ไม่ต้องไปกลัวมันนะคะ พลังงานก็เลยมันจะมีคำขึ้นเตือนละกัน กิ่งฟ้าขอเป็นคำเตือนให้ก่อนสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของอารมณ์ เรื่องความคิด มันเหมือนไพ่บอกแหละนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยว่ามันมีความวิตกกังวลหรือว่าอารมณ์ของเรามันอาจจะสวิงบ้างนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่ควบคุมสติได้ดีนะคะ หรือบางคนเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เหนือดวงอ่ะหมั่นนั่งสมาธิหรือควบคุมจิตใจตัวเอง หรือเขาเรียกว่ามีสติทุกย่างก้าวในชีวิตกิ่งฟ้ามองว่าดีอยู่แล้วให้ continue ต่อไปนะคะ ขอให้คุณเป็นมนุษย์เหนือดวงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรารู้ตัวเองว่า ช่วงนี้เป็นดังพลังงานไพ่จริงๆเลยว่าอารมณ์มันสวิง หรือบางทีควบคุมสติควบคุมอารมณ์ หรือว่าบางทีบางคนบอกว่าบางทีควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ทะเลาะกับตัวเองบ้างไปทะเลาะคนอื่นบ้าง หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์ขมุกขมัวอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นได้ กิ่งฟ้าขอกอดเป็นกำลังใจนะคะ ผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่คุณต้องมีสตินะคะ คือมันเป็นคำเดียวค่ะ ไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยว่าช่วงนี้ถ้ามองในแง่ที่ดีนะ บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ต้องมีอารมณ์สุนทรีอารมณ์ติดๆอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียครีเอทีฟถ้าไม่มีอารมณ์สุนทรีไม่มีอารมณ์ติด ไม่มีความอารมณ์อ่อนไหวในบางช่วงเนี่ยมันจะทำให้เราคิดงานไม่ออกในกรณีบางคนอาจจะบอกอันนี้ยกตัวอย่างนะมันอาจจะมีอีกเยอะหลากหลายอาชีพเนาะอย่างเช่นบางคนบอกเป็นครีเอทีฟเป็น artist เป็นแบบนักศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบนักวาดภาพหรือว่านักแต่งเพลงหรือว่าเป็นอารมณ์ที่แบบต้องศิลป์นิดนึงอะค่ะมันต้องมีอารมณ์แบบร่วมอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นเรื่องดีหรือว่าใครที่ทำอาชีพอาจจะเกี่ยวโยงกับของกินของบริโภครสชาติรูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณนี้หรือของที่มีความสวยงามหรือบางคนขายของพวกสื่อออนไลน์ต่างๆหรือของที่แบบกิเลสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้จะกลับกลายเป็นว่าเรื่องดีหรือบางคนบอกว่าขายของพวกผลิตภัณฑ์ครอบครัวต่างๆนะคะหรือบางคนบอกว่า เป็นแบบทำพวกเนอร์เซอรี่ดูแลเด็กอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ แต่ไม่เช่นนั้นเนี่ยกิ่งฟ้าพูดเลยว่าระวังแค่เรื่องอารมณ์เป็นหลักๆกิ่งฟ้าบอกตรงนะไม่ค่อยกังวลอะไรเพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันมีความเป็นทิศทางที่ดีเยอะมากคือ 80% เลยแต่อีก 20% กิ่งฟ้าให้เรื่องอารมณ์ที่ต้องแก้ไขนะคะแต่ช่วงนี้จะบอกแล้วคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะอย่าใช้เสน่ห์ไปในทางที่ผิดนะคะเสน่ห์ของคุณหมายถึงว่าอะไรมันอาจจะมีคนให้ความสนใจเราคนอาจจะชอบเรารู้สึกดีกับเราหรืออาจจะแบบกลับมาง้อเรากลับมาสนใจเราอะไรเงี้ยแต่อีกมุมมองนึงมันอาจจะเป็นคำว่าเสน่ห์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นในเชิงแบบว่าชู้สาวหรือแบบเชิงความรักเสมอไปมันสามารถเป็นเสน่ห์ในเชิงคำว่าความสามารถมันทำให้คนแบบว่าอยากจะว่าจ้างคุณอยากจะดึงตัวเราไปทำงานหรือว่าเห็นศักยภาพของเรามากยิ่งขึ้นคือได้รับการชื่นชมนั่นเองนะคะฉะนั้นในเรื่องของศักยภาพความสามารถช่วงนี้ก็เด่นพอๆกับเสน่ห์เลยนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอีกมุมนึง เสน่ห์อีกมุมก็คือบางคนอาจจะแปลว่าเราโสดอาจจะมีคนเข้ามาคุยเยอะแยะมากมายนะคะในช่วงนี้หรืออาจจะแปลว่าหว่านเสน่ห์แล้วก็มีคนให้ความสนใจเราหรือเราไปจีบใครก็อาจจะแปลว่าเขาให้ความสนใจเรากลับนะคะแต่มองอีกมุมนึงก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันมีคนเข้ามามากกว่า1คนในช่วงนี้นะคะแต่ต้องมองอีกมุมนึงว่า ในกรณีเรามีคู่หรือมีแฟนแล้วอย่าให้รักซ้อนซ่อนเงื่อนแค่นั้นพอนะคะ ไม่ว่าจากเราหรือจากเขานะคะแต่จากเราเนี่ยกิ่งฟ้าก็มองว่าเรากิ่งฟ้าคุยกับคุณอยู่นะคะฉะนั้นถ้าเรามีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วก็ซื่อสัตย์กับความรักแต่ถ้าเราบอกว่า เราไม่โอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้หรือความรักแบบนี้มันอาจจะแบบไม่ใช่สำหรับเราหรือว่าคุณมีเหตุผลล้านแปดพันเก้าที่รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับความรักหรือคู่ของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยคุณก็ต้องจบก่อนแล้วค่อยไปเริ่มต้นคนใหม่ไม่ใช่ว่าคบซ้อนซ่อนเงื่อนอย่าหาทำนะคะวิบากกรรมมันมีจริงนะคะแต่แค่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนแต่คุณสร้างวิบากกรรมตรงจุดนี้เนี่ยระวังมันจะเข้าหาตัวไวนะคะแค่นั้นเลยกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนค่ะที่เหลือมันอยู่ที่ตัวคุณกิ่งฟ้าไม่ได้ไปเข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณนะคะฉะนั้นแก้ไขที่ตัวเองนะคะแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่า เสน่ห์ของคุณใช้ไปในทางที่ถูกต้องดีกว่าเป็นในเสน่ห์มหานิยมคนนิยมชมชอบไปไหนมาไหนคนรักคนเมตตาทำอะไรก็เหมือนประหนึ่งว่ามันมีอะไรเปิดทางราบรื่นราบเรียบคน support คนเอ็นดูอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องดีนะกิ่งฟ้ามองแบบนั้นเสมอนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกมีโอกาสที่จะมีสูงเหมือนกันนะคะ หรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้แต่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆทำงานใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งใหม่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกในไพ่ใบแรกเลยก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะคะแต่จริงๆช่วงนี้กิ่งฟ้ามองกลับกลายไปว่าคุณได้รับความสุขมากกว่าความหม่นหมองนะเอาจริงความสุขของคุณมันคือแบบอย่างที่กิ่งฟ้าบอก 80% up เลย ขอให้คุณแก้ไขอารมณ์แค่นั้นเองอารมณ์แบบบางทีแบบสวิงอะไรเงี้ยนะคะถ้าแก้ไขได้โอ้ดีมากกิ่งฟ้าอยากให้คุณนั่งสมาธิวันละ 1-2 นาทีสละเวลาสักนิดนึงแต่ถ้าใครนั่งสมาธิอยู่แล้วกิ่งฟ้าดีใจด้วยนะคะแต่ถ้าเราบางคนบอกว่าอยากนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่สวดมนต์ได้ไหมได้แล้วแต่คุณแต่กิ่งฟ้าให้นั่งสมาธิอันดับ1อันดับ2ถึงเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์แต่ที่เหลือมันอยู่ที่ตัวเราอะค่ะการทำสมาธิหรือการนั่งสมาธิมันมีหลากหลายแบบบางคนนั่งสมาธิเลยบางคนฟังเป็นปรับสมาธิบางคนอาจจะแปลว่าแบบเขาเรียกว่า ทำใจนิ่งๆร่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบละจากสื่อออนไลน์ social detox มันก็เป็นสมาธิได้บางคนวาดรูประบายสีนะคะบางคนอาจจะแบบว่าต่อจิ๊กซอว์มันมีหลากหลาย way บางคนถัก knitting ก็มีฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าไปตายตัวกันมีสมาธิมันเป็นได้หมดค่ะทุกอย่างเดินทางสายกลางให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้จะบอกว่าคุณจะโดน spoil เยอะนิดหนึ่งคำว่า spoil มันสามารถเป็นคำว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกมีคนเมตตาเรา support เราดีแต่อีกมุมนึงบางคนบอกว่าโดน spoil จากครอบครัวหรือบางคนอาจจะบอกว่าอยู่ดีก็ได้ของอะไรมาแบบฟลุกๆหรือได้รับข่าวดีหรือได้ของขวัญ หรืออาจจะ เป็นในเชิงแบบได้ของมีค่าที่รู้สึกว่าเป็นคุณค่าทางใจจริงๆได้เป็นได้2ประการนะเราซื้อเองก็ได้นะแต่จริงๆกิ่งฟ้ามองอีกมุมมากกว่าว่ามันมีคนให้เรามากกว่าพลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะคำว่าโดน spoil มีคน support ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าได้รับอะไรมาแบบไม่ได้ตั้งใจจะได้โอ้มันก็ได้มาอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะบอกว่าได้งานคือบางคนเนี่ยคำว่าของขวัญของล้ำค่าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนบอกโอกาสในเรื่องของการทำงานโอกาสแบบช่องทางในการทำเงินหรือว่าโอกาสอื่นๆอะไรเงี้ยหรือโอกาสในการเรียนรู้สิ่งต่างๆอะไรเงี้ยมันเป็นโอกาสฉะนั้นเลยบอกว่าข่าวดีของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่อย่างน้อยคุณอาจจะได้รับข่าวดีอย่างน้อย1อย่างเป็นต้นนะคะเป็นต้นไปนะประมาณนี้แล้วช่วงนี้พลังงานเกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้านรถที่ดินค่อนข้างดีค่อนข้างดีมากๆแต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ อยากจะพักผ่อนคือการเติมพลังงานของคุณนะสำหรับชาวราศีมังกรช่วงนี้กิ่งฟ้าแนะนำว่าคืออยู่บ้านบางคนบอกว่า ไม่ได้ค่อยได้อยู่บ้านเลยอะอาจจะแปลว่าหาเวลาพักผ่อนอยู่บ้านแต่บางคนบอกอยู่บ้านเยอะแล้วอยากไปที่อื่นอยากไปเที่ยวได้เลยค่ะแต่จริงๆหลักๆเลยพลังงานคุณการชาร์จพลังงานของคุณน่ะไพ่ขึ้นว่าการอยู่ที่บ้านหรือการพักผ่อนหย่อนใจอย่างที่กิ่งฟ้าทำขอโทษนะคะนอนโง่ๆนอนโง่ๆไม่ต้องคิดอะไรค่ะสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเลยสบายๆชิลต่อไปแบบเหมือนเขาเรียกว่าปล่อยจิตโล่งๆอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นเหมือนแบบการอยู่กับตัวเองอยู่ในที่ที่แบบปลอดภัยอยู่ใน safe zone ของตัวเองหรืออยู่กับคนที่เราไว้ใจมีความสุขบางคนแบบคนที่เราไว้ใจคือบุพการีคนที่มีพระคุณอยู่กับครอบครัวอยู่กับแฟนคนรักอยู่กับเพื่อนฝูงหรือกัลยาณมิตรต่างๆก็ได้คือพลังงานมันขึ้นว่าคุณจะเจอ safe zone หรือว่าเจออะไรที่รู้สึกเป็นมุมสงบหรือจิตที่แบบสงบขึ้นละกันต้องเรียกแบบนี้ละกันแต่ เหมือนหรือบางคนกำลังแสวงหาก็ได้บางคนบอกจิตใจวาวุ่นอยากแสวงหาความสงบบางคนอยากไปปฏิบัติธรรมหรือแบบประหนึ่งเดินเข้าป่า <laughs> ประหนึ่งอยู่กับธรรมชาติไปเที่ยวธรรมชาติเที่ยวทะเลหรือว่าไปอยู่กับอะไรที่แบบเหมือนเป็นหนึ่งพื้นที่สีเขียวอะมองไปก็สะอาดตาอะไรเงี้ยก็ได้ดีเหมือนกันค่ะดีมากๆนะคะช่วงนี้จะบอกอีกหนึ่งอย่างถ้าคุณอยากได้ดีหรือว่าอยากได้เงินดีมากๆจริงๆพลังงานของคุณอะเรื่องเงินเรื่องทองดีแต่มันแปลว่าต้องทำงานเยอะมันไม่แปลกบางทีบางคนบอกว่าที่อารมณ์มันสวิงเพราะว่างานมันหนักงานมันเยอะในช่วงนี้แต่ท่องเข้าไว้โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำมันเงินงานมันมาพร้อมเงินนะคะของคุณนะคะแต่ถ้าบางคนบอกทำงานฟรีแลนซ์ทำงานแบบว่า หลากหลายงานมันก็จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางแหละแต่ช่วงนี้ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนหรือโยกย้ายในสถานที่ทำงานถามว่าทำได้ไหมพลังงานมันขึ้นว่าครึ่งๆกลางๆหมายถึงว่าอะไรคือเหมือนแบบ เปรียบเปยว่าเหมือนเป็นการทดลองทำ แล้วก็อยู่ที่เดิมคือบางคนอาจจะบอกว่าอยากหาอาชีพเสริมอันนี้คือดีเลยนะคะพลังงานมันขึ้นว่าอยู่ที่เดิมไปก่อนเหมือนทำงานสิ่งที่คุณทำอยู่หรืองานประจำอะไรก็ตามแต่อาจจะมีอีก1 option 1อาชีพเพิ่มอะไรเงี้ยคือสามารถทำได้ดีนะคะ เพื่อไม่ให้เราเบื่อแต่บางคนอาจจะบอกว่างานประจำที่เราทำอยู่มันไปไหนไม่ได้มันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยแต่รู้สึกเบื่อมากเลยทำยังไงก็ต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทำนะคะหรือว่าหางานอดิเรกอะไรเพิ่มเติมนะประมาณนี้ละกันแต่รวมๆพลังงานถ้าใครทำงานแบบว่าต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ท้าทายมีอะไรหลากหลายเรื่องเข้ามาอยู่แล้วอะค่ะ มันเป็นสีสันมันถือว่าดีแต่ช่วงนี้ถ้าใครที่ทำอะไรแบบว่าเดิมๆซ้ำๆมันเป็นพลังงานเหมือนต้องหาอย่างอื่นเพิ่ม แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าถามว่าจะเปลี่ยนงานไปเลยได้ไหมไพ่มันขึ้นอย่างที่กิ่งฟ้าพูดคำเดิมนะไม่ได้ตั้งใจจะพูดซ้ำนะแต่ไพ่มันขึ้นว่าเหมือนขาข้างนึงอยู่ที่เดิมอีกขาข้างนึงอาจจะออกแบบเขาเรียกว่าศึกษาหรือว่าออกไปหางานอีกที่หนึ่งก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าไปเต็มตัวไพ่จะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณเต็มที่ให้มาก หมายถึงว่าอยากสำเร็จอะไรอยากได้ดีอยากประสบความสำเร็จคือมันเหมือนกับว่าลงมือทำลงมือด้วยน้ำมือของเราอะค่ะเหมือนด้วยสองมือของเราด้วยสมองของเราลงมือทำซะสำเร็จแน่นอนเพราะว่าพลังงานมันขึ้นประสบความสำเร็จแต่เกิดจากการลงมือทำไม่ใช่ว่าอยู่ดีโชคเข้ามาโชคมาช่วยเราทั้งหมดไม่ใช่แต่ถามว่าคุณได้ของขวัญชิ้นโบแดงอย่างน้อยหนึ่งอย่างได้ข่าวดีหนึ่งอย่างแต่มันเกิดจากการลงมือทำด้วยส่วนหนึ่ง นะคะประมาณนี้นะแต่การเงินของคุณกิ่งฟ้ามองว่าดีแล้วช่วงนี้คุณดูดีมีออร่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกในเรื่องเสน่ห์ใช่ไหมคะมันสามารถเป็นได้ว่าช่วงนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอาจจะสละโสดก็ได้บางคนอาจจะแปลว่าสมหวังในเรื่องความรักหรือความรักของคุณชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะอยู่หรือจะไปอะไรเงี้ยคือมันเหมือนจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกใครอยากสร้างครอบครัวมีบุตรมีลูกมีได้นะคะแต่อีกมุมนึงนะคะถ้าในกรณีบางคนบอกว่าอยากรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงคุณต้องจริงๆมันมีโอกาสได้นะคะมีโอกาสมีแต่ไพ่มันจะมีขึ้นเตือนเล็กน้อยว่าถ้าสมมติคุณต้องการมีสรรพสัตว์เลี้ยงคู่กับ แฟนกับคู่ของคุณหรือว่าคนที่เราคุยด้วยอยู่เนี่ยคิดดีๆเพราะว่าสมมติเฉยๆสมมตินะคะไม่ได้บอกว่าจะต้องเกิดขึ้นนะอันนี้ฟังเป็นแนวทางเฉยๆไม่ใช่เอาไปดูแล้วเอาไปเครียดนะไม่เอานะดูดวงเป็นแนวทางนะกิ่งฟ้าเตือนสติคุณทุกรอบนะ คิดดีๆก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราเลิกกันมีปัญหากันแล้ว สรรพสัตว์เลี้ยงเราจะทำยังไงคิดดีๆนะคะก่อนที่จะรับมาอันนี้คือเป็นการเตือนสติสำหรับบางคนที่แบบว่าอยากจะรับมากันหนุงกันหนิงกับคู่ว่าตอนนี้ยังรักหวานหอมชื่นแต่เราไม่รู้อนาคตไงคิดดีๆก่อนนะคะไพ่ขึ้นให้คิดดีๆเท่านั้นเองอะช่วงนี้พลังงานของคน back up คอยสนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังมีแล้วคุณเองอาจจะเป็นคน back up หรือสนับสนุนผู้อื่นคือจริงๆพลังงานของคุณถ้าคุณเป็นหน้าที่ที่คุณต้องสนับสนุน back up แบบโอเคนะคะด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติเราบอกว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือกับเราเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้เดือดร้อนก็ช่วยเหลือไป แต่ถ้าเราบอกว่าเราช่วยเหลือแล้วเราแบบว่าต้องเดือดร้อนแน่เลยอย่าหาทำรู้ limit ตัวเองใจดีได้แต่อย่าใจดีจนกระทั่งโดนเอาเปรียบนะคะหรือว่าทำให้เราไม่สบายใจสมมติเราไปช่วยเหลือเขาแล้วอู้ตายแล้วไม่น่าเลยอะไรเงี้ย มันเอาที่แบบช่วยเหลือโดยความเต็มใจของเราดีกว่าคือพิจารณาก่อนละกันช่วงนี้พลังงานเห็นปะเห็นไหมแม่อุ้มลูกเหมือนแบบบุตรลูกบริวารอะไรเงี้ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่าบางคนอาจจะแปลว่า มีโอกาสมีบุตรมีลูกหรือว่าเนี่ย สรรพสัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะบอกว่าคลอดโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเริ่มต้นสิ่งใหม่มันเป็นแบบนั้นแล้วไพ่ขึ้นคิดการใหญ่ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะพลังงานของคุณชาวราศีมังกรช่วงนี้15วันต่อจากนี้ดีไปในทิศทางที่ดีแค่ขอให้คุณลุยเต็มที่ทำให้เต็มที่ควบคุมสติควบคุมอารมณ์แค่นั้นเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบสุขนะคะในทุกๆด้านนะคะอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ